ทุกคนวันนี้มาพบกับแก๊งสามตระกูลอีกแล้วนะครับ ผมก็ดีใจมากนะครับที่ทุกคนดูคลิปนี้อยู่ วันนี้ผมจะมานั่งดูคลิป ยูทูบเบอร์คนดังที่มีผู้ติดตามเป็น 14 ล้าน 16 ล้าน มาดูคลิปเก่าของเขากันครับเอ้ยทุยมาดูคลิปเก่าของเขากันครับ ว่าเมื่อก่อนกว่าเขาจะมาถึงขนาดนี้ได้ เขาเป็นยังไง ไปดูกัน ครับเข้าแอป YouTube มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้าแอป YouTube มาแล้วนะ เข้ามาแล้ว นะครับช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องเดี๋ยวเลื่อนมาตรงนี้นะ ไปหัวมุม ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปค้นหาช่องแรกผมจะทำเป็นของ อันนี้นะครับ บี้เดอะสกานะครับเดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนนะครับ พี่บี้นะครับพี่บี้เดอะสกานะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรานะครับผมดูไม่เห็น พี่บี้ใช่ไหม พี่บี้เดอะสกานะครับ นี่นะครับจะเป็นช่อง ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในช่องเขานะครับ นี่นะผมจะเข้าไปในช่องเขา ไปที่วิดีโอนะครับแล้วก็เลือกไว้ที่เก่าที่สุดนะครับ ตรงนี้เลย นะครับไปดูคลิปแรกของพี่ครับ คลิปแรกอาจจะเป็นประมาณ ให้ดูคลิปเก่าๆนะ พี่เขามีคลิปมากนะ จะมาเลือกกันดูว่าเราจะเจอคลิปพี่ๆเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคลิปที่ตลกนะ ผมจะเอาเป็นคลิปนี้ดีกว่าแบบเก่าที่สุดนะผมว่า นี่นะครับคลิปนี้นะ นะครับโฆษณา ข้ามเลยครับ นะครับมาดูกันนะครับ 9 ปีที่แล้วครับก็ นานใช้ได้อยู่นะครับ9 ปี เกิดแล้วตอนนั้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นผมยังเด็กอ่ะ 9 ปีที่แล้วทุกคนคิดดู ช่วงนี้ใส่เพลงนะทุกคนนะ แต่ยังดังผมก็ใส่ไม่ค่อยได้นะครับตอนนั้น ข้ามเลย อ๋อ เขามาทำอะไรอ่ะทุกคน
สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับวันนี้ผมมาเปิดบัญชีที่ธนาคารนะฮะเพื่อจะทำรูปแบบคลิปหนึ่งครับโดยจากปกติเราทำคลิปสนุกสนานเฮฮากันครับวันนี้เราจะมาทำคลิปแนวไปทำบุญกันครับชื่อคลิปว่าทำบุญครับผมโดยผมจะเปิดบัญชีธนาคารนี้ขึ้นมาครับแล้วก็รวบรวมเงินจากทางบ้านครับเพื่อเอาไปทำบุญด้วยกันครับผมจะมีเงินตั้งต้นไว้ที่ 5,000 บาทครับในแต่ละคลิปถ้าทางบ้านบริจาคมาเท่าไหร่เราก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปทำบุญด้วยกันครับสถานที่แรกที่เราจะไปก็คือสถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนรังสิตครับผมเราจะไปบริจาคกันวันที่
ดูทรงผมครับเขาตัดทรงผมแบบนี้ ตอนนี้นะครับแล้วพี่ๆเห็นคลิปนี้นะครับช่วยตัดทรงนี้ให้ผมดูหน่อยครับ ครับ นะครับพี่บี้นะ อ๋อเขาทำบุญนะครับทุกคน ทำบุญนะ ครับดูครับดูทรงผมพี่บี้ครับทุกคน แล้วเวลาก็สั้นอยู่นะ มันไม่ได้ค่อยยาว ช่วงนี้ก็พี่บี้ก็ตัดต่อนะแบบนี้
14 พฤษภาคมนี้ครับนี่บัญชีธนาคารที่สามารถโอนเข้ามาได้ครับก็คือ
ให้เป็น ภาพเปล่านะตรงนี้ก็แบบมันกล้องมันไม่เครับ
ชื่อนายกฤษบุญยลังนะครับเลขที่บัญชี 730211264 5 สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวครับก็สามารถโอนเข้ามาได้ครับสำหรับใครที่โอนมาแล้วนะครับก็แจ้งโอนมาที่แฟนเพจครับบี้เดอะสกานะครับตามรายละเอียดลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับผมตอนนี้เงินในบัญชีมี
นี่ครับ เดี๋ยว คนต่อไปผมจะไปนะ เดี๋ยวผมบอกนะ อยู่ที่เรียก
5,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันว่าเอ้ยวันนี้มีคนโอนมาเท่าไหร่เพื่อให้เห็นความคืบหน้าของบัญชีนะครับแล้วเราก็จะมาดูกันว่ามีใครโอนเข้ามาบ้างนะครับฝากด้วยครับสำหรับใครที่อยากทำบุญด้วยกันครับผมและในคลิปหน้าอยากให้เรานะครับไปทำบุญหรือไปบริจาคที่ไหนครับก็สามารถคอมเมนต์โดยใส่แฮชแท็กคำว่าทำบุญแล้วตามด้วยสถานที่หรืออยากให้เราไปบริจาคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับผมสถานสงเคราะห์
โคตรเก่งครับดูดิ อย่าลืมติดตามดูช่องผมด้วยนะครับ ทุกคนครับและอย่า ลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ช่องแก๊ง ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จะได้ครับ อันนี้ก็ตัดต่อนะแต่ว่าเสียงเพลงดังๆอยู่นะผม
เด็กอ่อนบ้านรังสิตรอเพื่อนๆทุกคนอยู่ครับผม
ตอนนี้ผู้ติดตามเขา 14 ล้านคนดูดิ
ร่วมกันบริจาคได้นะครับสวัสดีครับ
นะ 4 ล้านคน
อย่าลืม
นะครับจบแล้ว แล้วคนต่อไปที่ผมจะไปดูคือ SPD ผู้ให้โนหนึ่งนะครับไปดูกันเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ SPD นะครับ ช่องแห่งการให้โนหนึ่งครับ ไปดูที่เก่าที่สุดเลยนะครับ อันนี้คลิปนี้
ไป เป็นไงบ้าง
ใส่แว่นกับหมวกให้ใครคิด
ตื่นเต้นมากครับได้ถ่ายกับสาวเหนือ
สาวเหนือจริงปะ
ทุกคนดู
ชายเหนือ
คนดู ฮะแค่ใส่หมวกให้แค่นี้ จบแล้ว
หรือใคร
ฮะจบแล้ว โอ้โหโคตรสั้นเลย จบเร็วแบบจบไวมากอ่ะ แค่ใส่หมวก ใส่แว่นให้แค่นี้จบแล้ว คลิปแรกของพี่ไปก็โหใช้ได้แล้ว แล้วคนต่อไปพลาดไปไม่ได้ครับคนที่3นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดให้5คนนั่นเองนะครับ คนที่2แป๊บเดียวเองมาดูคนที่3กันเลยนะครับ ซึ่งคนนี้แบบทุกคนพลาดไม่ได้เลยแล้วนะครับ My Man Ness ครับไปดูกันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตปากกล้องไว้ My นะครับ My Man Ness ไปดูคลิปเก่าของเขากันครับจะเป็นยังไงนะตอนนี้ผู้ติดตามเขาเท่าไหร่ครับ14 ล้านจุด2ล้านนะ ถูกไหมวะไปด้วยทุกคน อย่าด้วยนะฝรั่งนะ
เฮ้ยสบายดี
แกล้งคนทุกคน ก่อนที่นี้ นอนแกล้ง
I haven't seen you for a while.
คนนะทุกคนนะ
สบายดี สบายดีข้อยชื่อเนทนี่มันหมู่ของข้อยชื่อมาร์ค
ดูทุกคน
วิดีโอนี้เอิ้นว่าบ่แม่นเจ้า
ดูทรงผมเขา โอ้โห ดูแกล้งคนเดี๋ยวทุกคนดูนะ
สบายดี
อ๋อทุกคนรอ
Haven't seen you for a
ที่นี้ก็เกินไป
สบายดี สบายดี
ก็แกล้งคน แล้วเขาผมดูช่อง
เอ้
ที่จักตี้
สบายดี
จำไม่ได้ว่าช่องภาษาไทยเลยหรือว่าช่องดีๆนี่แหละของพี่เกียร์เลยนะพี่จักตี้จำไม่ได้เลย
สบายดี How you going? สบายดี
ที่นี้ของพี่นี้ ถ้าเปิดคลิปแน่ดูคลิปเลย นะครับเดี๋ยวว่า
สบายดี
ขึ้นนะครับ
How's it going? Hey. สบายดี Hey.
เจอคนแบบเขาสนุกมากเลยครับ
สบายดี How's it going? Hey.
หัวเราะเลยทุกคน
สบายดี สบายดี It's okay. <laughs> She stopped him.
แต่คนนี้เขาเป็น
This guy's gonna rope me.
แล้วคนนี้เขาเหนือกล้อง
สบายดี Hey.
ดูทุกคนทีนี้แบบ
สบายดี
นะครับ
สบายดี How's it going? สบายดี
คนนี้เขาแกล้ง
We got him.
คน หัวเราะมาแล้ว
Oh, we got him. Yeah. สบายดี How's it going?
อ๋อคนว่าอะไรของพวกมึงวะ
สบายดี How's it going?
แต่ แต่คนนี้ที่เว็บมาตามสุดเลยครับ
Oh man, we got it down.
จบแล้วนะครับ แล้วคนที่สี่พลาดไปไม่ได้ครับคนนี้ครับ ผู้ติดตามเข้ามากเหมือนกันครับ ต้อง พี่ซาร์ดบ็อกนะครับ ไปดูกันเลย นี่ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับ แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนดังนะผมก็จะเป็นคน เป็นของใครรู้ไหมครับ นี่ครับ น้องบีมนั่นเองนะครับ น้องบีมผู้ติดตาม8 ล้าน นะครับ8 ล้านใกล้จะ10 ล้านแล้วน้องเขาก็อาจจะได้ใกล้จะได้รูปเพชรแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับถ้าได้รูปเพชรนะครับ โอเคครับ มาดูคลิปแรกของน้องบีมกันเลยนะครับ จะหาก่อนนะในคลิปเก่าๆเอาเป็นคลิปนี้ก็ได้นะน้องบีมทีมชาติไทยมาแล้วได้เวลายืนตรงนะครับมาดูกัน
เวลา 18 นาฬิกา
ว่า ยืนตรงของทีมชาติกันด้วย นี่ผู้ตามเขาก็มากนะ นี่คือปีที่แล้วนะ นี่เป็นคลิปแรกๆเลยนะ มันมีตัวเล็กเลย แต่ผมไม่ดูช่วงนี้นะครับว่าเขาตัว ตอนนี้ก็แบบตัวเล็กมากครับเดี๋ยวมาดูร่างตอนนี้ผมให้ดู อันนี้ก็สั้นอยู่นะ จบแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูช่วงตอนนี้นะตอนนั้นเขาตัวเล็กมากนะผมให้ดูตอนนี้ เดี๋ยวผมหาดู มันหาไม่ได้แล้วไม่ได้ ดูร่างน้องบีมตอนนี้คนดู แล้วเขาไปยัง
ถึงว่าสักทีใช่
เห็นไหมร่างทุกคน ผมให้ดูร่างพอนะเห็นไหมร่างทุกคน ร่างใหญ่นะ แล้วคนสุดท้ายพลาดไปไม่ได้ครับ คนนี้ครับเขาทำเกี่ยวกับรูบิกครับ คุณอาจจะเดาไม่พลาดนะ ผมขอพิมพ์ก่อนนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับรูบิกนะครับนี่ครับ เป็นช่อง PX กว่า PEQ กับน้องเลบอนนะครับมาดูกันว่าคลิปแรกเขาเป็นยังไงนะครับนี่คือคนสุดท้ายเลยนะครับที่ผมเลือกมาเพราะผมชอบดูเขามากเลย ดูเก่าที่สุด นี่เก่าที่สุดของเขาแล้วเขาเริ่มตัดต่อตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะ ไม่ได้ภาพเก่าเหมือนคนเมื่อก่อนเหมือนพี่บีอะไร เขาจะดูเป็นคลิปไหนดี คลิปด้านล่างๆอันนี้นี่คลิปนี้ดู อะไรอ่ะดูคิว ดูพี่คิว พ่อเข้ามาอะไร หนังสั้นอย่ามองคนภายนอกทำดีมักได้เสมอ
เฮ้ย ทำไรอ่ะ มา
มัก จะได้ดีเสมออ่านไม่ค่อย
เล่นอะไรตรงนี้อ่ะ
ภาษาไทยอ่ะ
คือผมจะ
นี่คือช่องสุดท้ายแล้วครับที่ผมเลือกมา
ไปเลยไปเลยนะ ไอเด็กพวกนี้พ่อแม่ไปไหนเนี่ย
แล้วพ่อแม่ก็อยู่ โอ้น่าเป็น
ไปเล่นไกลๆตรงนู้นเลย
อย่ามองคนที่ภายนอกนะครับผมชอบเตือนได้เลย
อ๋อเด็กมาเก็บขวด
อย่ามองคนที่ภายนอกครับ
มันเอาผ้าอะไรมาติดรถเนี่ย
3 ปีที่แล้วไม่นานเลยนะทุกคนนะช่วงโควิดได้มั้ง
สกปรก
อ๋อ
มา
ที่เขามีสาระนะครับผมดูได้
คือผมจะ
กดไลค์ให้เขาเลย
ไปเลยไปเลยนะ น้อง
อย่ามองคน แค่เพียงภายนอก ที่คุณเห็น โปรดติดตาม EP 2
คือผมจะ
ไปเลยไปเลยนะ
ดู
น้อง น้อง
แล้วเขาเข้าใจได้ไหม
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
คือเมื่อกี้
ตอนนี้นะครับผมก็นั่งดูอยู่
ผมเดินไปแล้วผมเห็นว่ารถของน้าไม่ได้ล็อกชิวรถเขาไม่ได้ล็อกมีคอมด้วย
น่ากินน้ำมาก
คิวเราเอาขวดไปขาย
คลิปแรกๆเขาก็ตัดต่อเลยนะ
ได้ไม่กี่ร้อยถ้าเราเอาคอมไปขายได้ถึงหมื่นเลยนะเฮ้ยไม่ได้นะไอ้บอลถ้าเกิดเราเอาคอมของคนอื่นไปขายอะแล้วคนอื่นเขาอาจจะเสียใจนะเพราะคอมมันก็แพงแล้วมันก็หายากเราอะหาเองอะ
ผมว่าคลิปนี้เก่าๆแล้วแต่คนดูก็ไม่มากนะ ช่วยดูให้ผมหน่อยครับ ที่ดีมากครับ
ภูมิใจกว่าอีกนะ
ผมเลยไม่มีผู้ติดตามเยอะ
ใช่เหมือนที่พ่อสอนเราใช่ไหม
มี 1.63
ใช่แล้ว
ล้าน
ขอบคุณมากนะครับ
ก็
ครับ
นะให้ตังค์เอาไว้ใช้นะลูก
ไม่เป็นไรครับพ่อสอนมาเสมอว่าถ้าเกิดเราทำดีเราไม่หวังผลตอบแทนครับ
เนาน
ไปเลยบอล
อยากเท่ครับทุกคน
จ้าขอบคุณนะเอาไปใช้
ไม่เป็นไรครับพ่อสอนมาเสมอว่าถ้าเกิดเราทำดีเราไม่หวังผลตอบแทนครับ
สามตอนเลย นาน
เอาขวดไปขายกันไป
อะไรเลย ดีมากนะครับเดี๋ยว
ไปแล
ผมจะมีโปร้โม
ว
เดี๋ยวดี
ชั่นให้ครับเป็นโปรโมชั่นเลยครับ
โอ้ได้มาเยอะนะนี่วันเนี้ยดูดิ อันนี้เอาไปเลย1,000 วันนี้
ผมแถมให้
อุ้ย